สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนพี่น้องเอ้ย พอกันตอนกลางคืนประมาณตอน สองทุ่ม มื้อนี้ก็ไปเสียบเบ็ดไว้พี่น้องเบ็ดอันกบ แต่ว่าตอนไปน่ะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งแต่ว่าถ่ายแต่ตอนไปยามให้เบิ่ง ติดตามไปเบิ่งนำกันพี่น้อง สิมานอยู่บ่
มานมาน
รอติดตามไปเบิ่ง
ขอให้มาน
สิได้จักโต ไปพี่น้องไปเบิ่งนำกัน มื้อนี้ก็ได้ของพายหลัง ใส่เดือนขุดไว้แบบนี้เบิดเลยเดี๋ยวไปขุดเอาใหม่อีกพี่น้องเอ้ย จะได้ไปขุดเอาใหม่อีกไป
ขอให้มันมานเด้อ
อยู่ทุแหละ เลาะทุ่งนา นี่อยู่เทียงคนเดียว ไปคนเดียวกับมาดอกแถวให้หน้าอะไรใกล้ๆแหละพี่น้องเอ้ย เลาะพี่น้องเอ้ย <coughs> กลางคืน เลาะเฮียงเบ็ด จักสิมานบ่มานดอก คันน้ำบ่ขอนแล้วก็บ่อยากค่อยปานใด <coughs> คันน้ำขอนแล้วไคแน่ คันน้ำขอนแล้วมันก็ถูกดี เอาเรื่องกบกับพี่น้องเอ้ย ถืกบ่ทางนี้ <coughs> มิดใส่ม้อยแท้ มีแต่กระปูนี่แหละมา ทางนั้นเด้มิดใส่ม้อย มิดใส่ม้อย คือมีแต่มิดแท้ล่ะ ทางนี้ก็บ่ถือใส่ตำป่าเด้อพี่น้องเอ้ย ขนาดใส่ใกล้ๆป่าก็ยังบ่ถือ เพราะว่า น้ำบ่ขอนนะนะคันน้ำขอนนะใครแน่ พอได้รุ่น เดี๋ยวกบมันมากินปลาซิวเด้ กินปลาซิวกิน นั่นนี่ มันก็มาลองเบิ่งพี่น้องเอ้ย เมื่อได้น้ำขอนใส่นั่นได้ พอได้กินอยู่ ฟังเสียงเขียดจีน่าฮ้องไปนำ บางนี่เป็นได มีไส้ม้อย บ่ถือ นี่ก็มากับเจ้าปุ้ยเหมือนเดิมไปปุ้ย คือจะได้ลูกคือมันได้ท้องคือใหญ่แท้ ทางใดก็ มิดซีรีส์พี่น้องเอ้ย ยามกลางคืนนี่มิดสวยเหมาะเลยพี่น้อง บ่ม่วนคือตอนน้ำขอนเลย
ตอนน้ำขอนม่วนไปทางใดก็ถืก แต่พอฝนตกมาแล้วมันก็ มันมีอาหารเด้ มีอาหารกินมันก็เลยบ่กินเบ็ด ไว้รุ่นมื้ออื่นเช้าพู้นล่ะพี่น้องเอ้ยตอนแลงนี่บ่ถืกหรือว่าเรามาแต่เว็นโพดบ่
สบายดีตอนเช้าพี่น้องเอ้ย มากู้เบ็ด จะคิดได้ยักโตละกบก็ได้ อากาศเย็นจ่อยๆ อันนี้ก็บ่ถือ เขาก็บ่งามดอกพี่น้องหญ้าหลาย บ่ถืกอีกแล้วนี่ก็ได้ เขาเขาเจ้างามเด้อพี่น้องเอ้ยแถวนี้ อืมหลุดบ่จักคะแนนนี่ โอ้ยพี่น้องหลุดอีกแล้ว ปลาเขาโจนมุน สองหลังเลยที่หลุดนะ ปลาเขาจนมุนเละเลย หลุด เพราะว่า มันถืกดนเลยพี่น้องเลยหลุดไปครับ เนี่ยมาไกลๆพี่น้อง ถืกแล้วถืกแล้ว มาถืกลังนี่ ใกล้นั้นก็หลุดพี่น้องสุดท้ายละหลุดหลายกว่า มีแต่หลุดสุดท้าย กบตัวนี้พอดีป่นเลยได้นี่สองนิ้ว ลังได้ก็มีแต่หลุดกับหลุด ลังนี้ก็บ่ถือ สาใส่แคมป่าพี่น้องเอ้ย พี่น้อง ถืออีกแล้วลัง ถึงอีกแล้ว ใส่เบ็ดกบพี่น้องเอ้ย นี่ ได้กบสองโตตอนเช้าพี่น้องเอ้ย ตอนคืนบ่ถืกหยังเลย แล้วก็หลูดหลายตอนเช้าน่ะ หลูดแล้วก็ เบ็ดก็ถูกถอดเอานำก็มี เถียงแถวใกล้ๆก็จะถืกแล้วก็จะถอดเอา หายนำก็มีเบ็ดก็ได้ บ่หมานบ่หมานมื้อนี้ บ่หมานเลยพี่น้องเอ้ย คันว่าใส่แถวนี้อาจสิพอได้กินอยู่จากที่ว่าละหัวเขาสอนเนาะปล่อยไว้นะ แถวไร่นาแถวก้นหนองน้อยเรานี่ กบสิหลายอยู่แถวนี้นะเพราะว่ามันใหญ่แล้วมันก็ลงมาอยู่แถวป่าเขา ไปใส่ก็สิพอได้อยู่ ตื่นมาก็สิครึ้มๆจักแนวใดวัดใดวัดหนึ่ง ข้าวไร่นี่เขียวแรงอีหลีพี่น้อง เขียวอึ้มเลย ไร่นี่เขียวแรง
สบายดีอีกรอบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่าวดาวก็ได้กบสองตัว พอได้กิน ตามใส่น้ำไม้สมกันแล้วอยู่พี่น้องเอ้ย คันแข่งเขาบ่ลากไปกับอันมันบ่หลุดไปนั่น ก็สิได้อยู่ อันนี้เพิ่นหลุดไปก่อน ขึ้นมาน้องก็เบิ่ง บ่าวดาวเพิ่นเกือบปลา จะมากินกันบ่ดีโด โอ้ยพี่น้องเอ้ยเป็นตาแพงอีหลี ดีโด ฮาวขู่ฮาวคนอย่าบอกจะขึ้นหนูพุกนี่เฮาอะ <laughs> มาแล้วมาแล้ว ว่าสิเอามาปล่อยก็ยังบ่ดาวเพิ่นลืมจ้อย น้องเฮาก็ใส่แล้ว
สบายดีพี่น้อง ในเบ็ดกระลูดลาย
เป็นอะไร
มันถือแต่มันถือแต่ แต่เว้นเด้เขามาผัดมันเขามาแต่ยำผัดถือแล้วมันกระลูด
แม่นแหละ ไปเชียกเด็กเนี่ยบ่
เออ จากสองสามทุ่มจากสามทุ่ม
อืมนี่ปลามากินแล้วพี่น้องเอ้ยพวก บ่ได้ย่านคนปลาก็ได้ อืม ตัวหน่อยตัวใหญ่แหละ ทั่วน้องแล้วเดี๋ยวนี้ มันลอยไปทั่วเนาะอันนี้นะ ตามลมพัดบ่
ลงพัดไป
อืม ก็มีพอได้เห็นปลาก็ได้ พอได้มีว่าอัน ก็เจ้าขี่รถผ่านปลาน้องนี่คือสิร้ายเนาะว่าซั่น <laughs> บ่ร้ายดอก ปลาก็ปล่อยแน่
มีบลอยมันได้
โอ้ จะปุ้ยจะปุ้ยแนมอยู่แนมอยู่ ซ้อมอยู่ สิกระโดดคุบบ่ตัวใหญ่เติบแล้วเนาะดาวซ้ำ ใหญ่เติบ ถ้ามันจะกินก็ได้ยีดอกหวานแหลงไป
เสียเบ็ดที่ลงไปสิถิ่มตุ้มลงมาก็งับตัวละ
หืม
เบ็ดถิ่มตุ้มลงมาก็งับวีดตัวละ กระโดดลงไปเป็นเหยื่อปลาใช่ไหม
<laughs> ปุ้ยกะเอ้ยเล่เอ้ยเล่พี่น้องเอ้ย ท้อง
อุ้ย
ผู้นมมีตะกี้แต่บ่มีนมหานมก็บ่เห็น
ลีโดเสียเปื่อนนะ
<laughs> ขึ้นไปหาพระเจ้า เฮาพอได้เฮาขู่เฮาคน
นักล่ากลางคืนไปนำ โอ้ย
ตอนเช้าน่ะบ่เห็นผู้เจ้าไปเขาว่า
ท้องก็ได้บริยุทธ์ได้นี่
ป้าไปน้องหน่อยปะ
ไปน้องหน่อยต่อ
ไปเกลือน้องหน่อยต่อ
ไปได้มาลงอีกจ้ะถุงสองถุงเด้เนี่ย
นั่นแหละจะว่าสิมาปล่อยอีกมาปล่อย น้อง น้องน้อยก็เมื่อคืนนี่นอนน้ำแม่ ตอนเช้ายังบ่เห็น หนังบ่มีเด้ วันเสาร์วันอาทิตย์บ่มีหนัง วันจันทร์ถึงศุกร์มี อีโดนี่จัดการเป็ดให้กูนี่ มายามมันยามมันเออยามมันเอาเอายามมันเป็ดขาวกับกัดมัน เอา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  มันกินแต่เข่าเลย พอแล้วพอแล้ว
โดโดมา ดิโด มาแม่
เราจิว่าเลยสอนให้หมากัดเป็ดกัดไก่
มา ดิโดดิโดดิโด แล้วอย่าเขาคือเก่าเลยขึ้นมา
อืมมาแล้วละย่านเขามันยังโทษหน่อยอยู่ <laughs> หักไล่เพราะนั่นแหละ มาเกลือน้องหน่อยต่อ น้องหน่อยก็ยุบยุบอยู่ ปลาคอเลี้ยงลูกนี่นะ เขาก็เริ่มซัดแล้ว งามเลยซ้ำนี่แหละพี่ พี่น้องเอ้ย <coughs> งามสุดๆก็คือ ให้ตะกะ มากินอยู่บ่ตัวนี้
อืม
อืม
มันกิน
น้องน้อย บ่ได้ว่าแถวตะกะหังกบหลาย ปลาขาวกะนาเนาะ
ใส่เบ็ดลังเดียวนี่นี่ หลุมลงไปนี่ปลาเขาหมุน ของ
บ่ถือ
ทะลุ
อืม นี่มันยังบ่เห็นมันยังตัวน้อยอยู่พี่น้องบ่คือน้องใหญ่ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิป ไปพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี
สบายดีพี่น้อง ใส่เบ็ดบุมานปันได้
ก็แม่นธรรมยามตอนดึกๆนี่สิมาเนาะสิได้อยู่ พอได้กินได้มาอยู่ได้ ปลาเลี้ยงค่ะ
ใส่เป็นอาทิตย์